จิตมันไหลไปคิดรู้ทันจิตมันไหลไปที่อารมณ์กรรมฐานรู้ทัน รู้ทันจิตที่เคลื่อนไปเคลื่อนมา เสร็จแล้วจิตมันจะตั้งมั่นจิตมันตั้งมั่นคือจิตไม่ได้ส่งออกนอกแล้วนะ งั้นวิธีทำให้จิตตั้งมั่น วิธีที่จิตจะไม่ออกนอกก็คือมีสติรู้ทันจิตที่ออกนอก ไม่ใช่ห้าม ไม่ใช่บังคับ แต่อาศัยสติรู้ทันจิตที่ออกนอกไปเรื่อยๆแล้วจิตจะตั้งมั่นเอง เนี่ยคำสอนแรกของหลวงปู่ดูลนะท่านสอน สั้นๆซึ่งกว่าจะเข้าใจเราต้องลงมือทำ หลวงพ่อฟังทีแรกหลวงพ่อก็เข้าใจผิดไปทำจิตให้ว่าง ทุกวันนี้ก็มีนะลูกศิษย์ บอกว่าเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ดูลนะก็เที่ยวสอนทำจิตให้ว่างทำจิตให้ว่าง ไม่ใช่เส้นทางนะพุทธเจ้าก็ไม่เคยสอนอยู่ๆให้ไปทำจิตว่างๆแล้วมันจะบรรลุพระอรหันต์อะไรเงี้ยไม่มีหรอก งั้นคำสอนแรกของหลวงปู่ดูลในขั้นเบื้องต้นเลยอย่าส่งจิตออกนอกอ่ะ ก็คือมีสติรู้ทันเวลาจิตออกนอก ถ้าเรามีสติรู้ทันจิตที่ออกนอกนะ จิตที่ออกนอกจะดับจิตที่ตั้งมั่นจะเกิดเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะได้มา จากการที่จิตไม่ออกนอกก็คือจิตตั้งมั่น